ไปไป โอ้
ฮะ
พี่น้องเอ้ย หนักหลายหลายเลย
แจ้งหรือเปล่า
เจียงเด้อ
แจ้งลูกมูด
ทำได้นะได้บ่ฮะ
เฮ้ยเยอะเลย กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวสีคือเก่าเนาะมื้อนี้ก็มา บ่าวสีไป คนเขาแก่เขาสวนเนาะอยู่ตีนภูพี่น้อง เกี่ยมพร้อมรถซิงมื้อนี้ว่า คนเขาแก่เขาพี่น้องเดี๋ยวเฮาไปหาไปชมไปเบิ่งนำกันพี่น้อง อ่าตอนนี้ก็กะเกี่ยมออกเดินทาง ไปแก่เขาอยู่สวนเนาะแก่เขาแม่ เนาะ ออกกำลังเดินทางนี่ แก่เขาอยู่ให้อยู่ตีนผู้พี่น้อง
Em như chỗ mẹ mua mai
เอาไปไปเกี่ยมเกี่ยม
chỗ đi.
อ้ายเพิ่นเนาะ ที่อ้ายเพิ่นเป็นโชเฟอร์มื้อนี้ มาช่วยแม่แก่เขา สวนกับพี่พ่อ พูดเขาแล้วพี่น้องแล้วแต่มือ มือมือมือซื่นพี่น้อง พูดแล้วก็พัดเรียบร้อยแล้วใส่สอบ บัดนี้มาแก่เนาะ ก็ใกล้สิฮอดตีนภูแล้วพี่น้อง อ่าตัวทางไปพี่น้องเอ้ย ก็ประมาณยัง ยังสิบลักพี่น้องก็สิฮอด สิฮอดตีนภูพี่น้อง อ่าโถทางไปพี่น้องเอ้ย เนาะ แต่ได้ซูเปอร์ยังลอยอยู่ อ๋อตัว อ๋อตัว ภาพธรรมศาสตร์งามพี่น้องเอ้ย ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้องใกล้สิฮอด ฮอดเที่ยงเนาะเป็น บ่อนตีนภูเลยพี่น้อง แล้วแต่ด้นละพี่น้องเอ้ยอยากเมื่ออยู่บ้านก็บ่มีไผอยู่น่ะ นอนแต่สวน อ่าก็มาฮอดแล้วพี่น้อง มาฮอดเที่ยงแล้ว บ่ว่าพอสิอยู่ เที่ยงหรือบ่โอ้เราอยู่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 พี่น้อง เนาะ อ่าเถอะ เขาเจ้า อยู่เที่ยงผู้เดียวพี่น้อง อืม ภาพบรรยากาศเนาะ
อ่ะเบิ่มอุ้ย
มาฮอดเที่ยงแล้วพี่น้องนี่ ภาพบรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ยเย็น อันนี้เป็นบ่อน เฮ็ดสวนอยู่ติดตีนภูเลยพี่น้องแต่ว่าอยู่เห็นภาพ ทางหลังนั่นคือ คอยเป็นคอยพี่น้อง เอ
Ada.
อมีแต่สอบบักใหญ่ พอแล้วสิบปลายสอบ
โอ้ย
อ๋อ มีอยู่เทิงนะ
อ้าย
ให้แม่งอะไร ที่เพิ่งนะจุด สิบสอง อืม
ปังปังปังตึ้ง
อยู่กลางก็ ห้าหกสอบอยู่กลาง นี่บ่ทันเละอันนี้เออ สอบมีแต่บักใหญ่ๆ
ฮะ
พี่น้องเอ้ย หนักหลายๆเด้ จะเต้นยังแม่กองกันมา
เออ
โอ้ โอ้ละ โอ้ ฮึบ อ่า ฮึบ ไปไป อ่าตอนนี้ก็เริ่มเบรกพี่น้องเอ้ย หนักหลายหลาย อู้หนัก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 
โอ้ยเบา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 
เบาเบาเบา ต้องเลยแล้ว
Nhà chịu nuôi nhà mẹ.
ฮะ
Chịu nuôi nhà chị đọc ra được cả.
งั้นดิโลเนี่ยปวง
Saya pasti.
ฮัลโหล ได้ กำลัง พกสอบพี่น้องเอ้ย นี่
Hai dok na anh tiền.
หยุดหยุด นี่ปรุงบ้านเขาได้ ให้เราจะปรุงนะ หนักหนักพี่น้องเอ้ย
เฮ้เยอะเลย
เฮ้ย สอบขาดพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนี่ สอบขาดชอบขาด สิ อ้า ป้าโถ สอบเนาะ เออ โอ้บ่ได้บ่ได้สอบนี่เด้อ นี่ อืม รอดบ่นี่นี่นี่ เนี่ยบ่ได้ เด้ ลงเออกระ โอ้รูปเลยปะนะ
ปิดอ่ะ
อืม เนี่ยบ้านน้องบ่บ่ปูนี่ โอ้
เอาตัวให้ป่ะ
อืม
มอจากส่งไอ้แหละกับเกิบอ่ะ เอาแม่ แม่ เอาแม่ แม่ อู้พี่น้องนี่ อู้พี่น้อง โอ้พี่น้องนี่โอ้ เธอบอกว่าขัดสิ โอ้ แจ้งลูกมา
เจ๊เด้
แจ้งลูกมืด
ฮะ
มืด
เล็กๆเออโลอ่ะ
มืดไปสิ จะมืดอ่ะอะมอดเนี่ย
อืม อ่ากา เรียบร้อยพี่น้องแล้วแหละเกี่ยมจะเกี่ยมเมื่อพี่น้อง สำเร็จเสร็จสิ้นมื้อนี้เนาะ อ่าโซเฟอร์ อ่า ว้าเมื่อยเมื่อยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย กะกะเกี่ยมเดินทางเมื่อพี่น้องเอ้ย ได้สิบปลายฮะเออได้สิบปลายสอบ โอเค เออ เออ ปาโต โอ้เมื่อยเมื่อยไม่ได้พี่น้องเอ้ย เออ เบรกเข่าสามคนมานี่นี่ หากรรมกรนี่ยากส่วนนี้ ช่วงฤดูเก็บเกี่ยวข้าวบ่มีไฟอยู่บ้านพี่น้องเอ้ย อ่า โอ้ อ่าโทษพี่น้องเอ้ยโซเพอเนาะ แก่มันพี่น้องเอ้ย ออกมาแต่สวนอยู่ตีนภูพี่น้องเอ้ยก็มา แก้เขาโซเพอเนาะ อ๋อโต สิบปลายสอบพี่น้องเอ้ย เป็นเขา เขาให้พี่น้อง หาก็ได้เมื่อแก่เมื่อนี้พี่น้องเอ้ย ขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องที่มา ซอยเนาะ มาซอยแก่เขาเมื่อนี้ ก็สิได้กลับแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าพี่น้องก็มาฮอดบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะ ตอนนี้ก็มาฮอด บ้านนะเนาะบ่อนอ่า บ่อนนั้นบ่อนเอาไว้เขาพี่น้องไว้เขาเนาะ อ่า พี่น้อง โอเคโอเคบ่นั่นแหละ เอ้ โอ้ซูเปอร์ลอยพี่น้อง เดี๋ยวฮอดแล้วฮอดแล้ว